พี่ลีคะมุมมองต่อแหล่งท่องเที่ยวแต่ละแบบเช่นทะเลประวัติศาสตร์ตลาดน้ำกิจกรรม adventure นะคะพี่ลีมีมุมมองต่อสถานที่ท่องเที่ยวอย่างประเภทนี้อย่างไรบ้างอะคะ
อย่างเมื่อคืนนี้ที่เรียนเล่าให้คุณแก้วฟังนะคะว่า
ใช่อ่ะ
อย่างทะเลภูเขาเนี่ยเราติดอันดับมาโดยตลอด
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยในเรื่องของ adventure เอ่ยนะเดี๋ยวนี้มีการเสริมกิจกรรม เช่นเนี่ยแหล่งท่องเที่ยวทางกองทัพบกอะค่ะ
ค่ะ
หรือประเภทที่ว่าเนี่ยมีภาคเอกชนที่เขาลงทุน การทำกิจกรรมเนี่ยแบบปีนป่ายหรือทำ walk rally
อ่า
คือทำอะไรที่เกี่ยวกับ CSR เดี๋ยวนี้ก็มาแรงนะคะว่าเราไปเที่ยวแล้วเนี่ยก็ควรจะทำอะไรให้กับสังคมด้วย อันนี้ก็กำลังเป็นที่นิยม
โอ้ ค่ะ
ดิฉันว่าอย่างพี่เองพี่คิดว่าดีมากนะและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ปีนี้เนี่ยในเรื่องของเนี่ยก็เรียกอะไรคะการใช้คำที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยเนี่ย
ค่ะ
ท่านผู้ว่าสุรพลท่านก็ใช้คำว่าเที่ยวไปรู้ไปนะหรือว่าเที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืนอย่างนี้ค่ะ
โอ้คำกิ๊บเก๋มาก
คือต้องไปเที่ยวแบบ มีจิตสำนึกอะ
อ่าค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยการรณรงค์แบบนี้เนี่ยในต่างประเทศก็ทำกันมาตั้งนานนะแต่ว่าของเราเองเราก็ยังไม่เรียกว่าไม่มีอะไรที่สายเกินกว่าที่เราจะลงมือปฏิบัตินะคะเพราะฉะนั้นปีนี้เองปี54เนี่ยเป็นปีที่ว่ากำลังสร้างเนี่ยนะคะก็เรียกว่าช่วยกันรณรงค์ให้ลูกหลานไทยค่ะคนไทยไปเที่ยวแบบเนี้ยนึกถึงสังคมไปด้วย
อื ม ค่ะ
อันนี้แหละเป็นเสน่ห์เนี่ยนะที่เราจะสามารถสร้างให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยเนี่ยอยู่ได้อย่างยั่งยืนไปด้วยกันกับคนไทยทั้งประเทศนะคะ
อืม ค่ะ เรียกว่าเที่ยวไทยแบบยั่งยืนเลยใช่ไหมคะพี่ลีพี่ลีคะแก้วอยากจะฝากให้พี่ลีเนี่ยเชิญชวนนะคะคนมาเที่ยวท่องเที่ยวในประเทศไทยให้มากๆขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ นะอยากจะบอกว่าอะไรที่ท่านเคยไปเที่ยวหรือท่านกำลังคิดว่าจะไปเที่ยวไหน
ค่ะ
ต้องบอกว่าใน70กว่าจังหวัดของประเทศไทย
เยอะมาก
เยอะมากค่ะ ที่กินที่อยู่นะที่พักรีสอร์ทโรงแรมเรียนได้เลยนะคะ
ที่พักสวยอาหารอร่อยสถานที่ท่องเที่ยวสวย
สวยมากค่ะ เดี๋ยวนี้สปาไทยนี่กำลังมาแรงนะคะ
ใช่ค่ะพี่ลี
เดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาเราเดินทางไปเที่ยวที่ไหนนะเราก็จะนึกถึงว่าเอ๊ะแล้วจังหวัดนี้เนี่ยมีสปาไหม นะคะนักท่องเที่ยวก็จะเริ่มถามนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าแล้วสปาของไทยเนี่ยเราเป็นสปาที่มีความเป็นไทยอยู่ในตัวเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการพูดจาการให้บริการ
อ่าใช่ใช่ใช่ ค่ะ
ต้องเรียนคุณแก้วว่าการท่องเที่ยวไทยเนี่ยที่เรามีภาพลักษณ์ที่ชัดเจนนะก็คือการให้บริการภาคบริการของเราเนี่ยติดอันดับโลกค่ะนะชาวต่างประเทศที่มาเที่ยวประเทศไทยถ้าบอกว่ามาทะเลเขาก็มีทะเลแต่ทำไมก็อยากจะมาเที่ยวทะเลไทยเพราะว่าเนี่ยค่าใช้จ่ายถูกมาถึงแล้วเนี่ยคนไทยก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
อืม ใช่
นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ยังเป็นเสน่ห์ที่ว่าก็ยังอยากจะมาเยือนได้อยู่ตลอดและอยากจะบอกว่าที่เที่ยวเนี่ยไม่มีทางตันนะคะเพียงแต่ว่าเนี่ยนะคะเราได้สืบเสาะหรือยังว่าหัวใจของท่านได้ชอบอะไรถ้าท่านชอบเสน่ห์ในเรื่องของประเพณีไทยท่านก็ต้องไปภาคเหนือและอีสานนะแต่ว่าในภายใต้ของอีสานเนี่ยนะหรือว่าภาคเหนือนะก็จะมีในเรื่องของเนี่ยภูเขา
ค่ะ
นะคะและมีในเรื่องของกิจกรรมเนี่ยการเดินทางท่องเที่ยวแบบ adventure ค่ะนะค่อนข้างจะเชิงธรรมชาตินิดนึงแต่ถ้าภาคใต้หรือว่าชายฝั่งตะวันออกอันนี้ทะเลนี่ชัดเจนมากนะคะแต่สุดท้ายของสุดท้ายวิถีชีวิตและชุมชน
ค่ะ อืม
อันนั้นล่ะค่ะ นะเราคนไทยต้องเป็นเจ้าภาพร่วมกันไม่ว่านักท่องเที่ยวไทยเนี่ยจะมาเที่ยวหรือว่าชาวต่างประเทศมาเที่ยวเราก็ต้องช่วยกันเป็นเจ้าของบ้านที่ดีถ้านักท่องเที่ยวมาต้องช่วยดูแลความปลอดภัยให้เขาจะทำให้การท่องเที่ยวไทยยั่งยืนนะคะ
ค่ะ คุณผู้ชมก็นะคะพี่ลีก็ฝากแล้วนะคะเรียกว่าขนาดแก้วฟังเองนะคะยังอยากจะเที่ยวประเทศไทยให้ครบ76จังหวัดเลยเรียกว่ามีหลากหลายมุมมองหลากหลายทัศนคติมากมายเลยนะคะที่พี่ลีมอบให้กับเราในวันนี้นะคะและวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณมยรัตน์นะคะพีรยาโกเศศนะคะนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวนะคะภายในประเทศนะคะที่มามอบข้อมูลนะคะเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในวันนี้ให้กับรายการ MICE TV ของเรานะคะและก็โรงแรมตะวันนากรุงเทพค่ะที่มอบสถานที่สวยๆให้กับเราในวันนี้นะคะขอขอบพระคุณพี่ลีมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะเวลาของแก้วนะคะกับรายการ MICE TV ก็ได้หมดลงแล้วค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะในวันนี้ค่ะแก้วกับพี่ลีนะคะต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อัปเดตข่าวคราวกิจกรรมดีๆที่น่าสนใจ พร้อมท่องเที่ยวอย่างสนุกสุขหัวใจไปกับ MICE TV รายการที่มีแต่สถานที่ท่องเที่ยวดีๆมาบอกคุณ ติดตามรับชมได้ทุกวันอาทิตย์เวลา 13 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา 30 นาทีทางช่อง C Channel รายการ MICE TV นะจ๊ะ